ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วง 10 กว่านาทีสุดท้ายนะฮะยังอยู่กับอาจารย์ทศพลวงศ์ทอง และอาจารย์สุภัสสร สีงามนะฮะทั้งสองท่านเป็นอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติครับ นะฮะตะกี้พูดถึงเรื่อง
พระ
ดาว
ดาว
พฤหัส
พฤหัส
พฤหัสครับ
ใช่ค่ะ
นะว่าดาวพฤหัสบนท้องฟ้าขณะนี้
ค่ะ
นะฮะไปขี่สิงห์อยู่
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คืออยู่ตรงราศีสิงห์ตรงระยะ 20 องศา
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นย่อมห่างจากพระอาทิตย์
เนี่ย
นะฮะพระพฤหัสห่างจากพระอาทิตย์
ครับ
นะครับประมาณ 33 องศา
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
เนี่ย
ก็เลยทำให้เห็นพระพฤหัสตอนหัวรุ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ พระพฤหัสปกติเป็นพระเคราะห์ที่ให้คุณ
ค่ะ
ครับ
นะฮะกับดวงชะตาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่การที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนของราศีมีน
ค่ะ
นะฮะคือเจ้าเรือนสหัชชะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็โคจรไปอยู่ในราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพมรณะ
มรณะ
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องอธิบายตามความหมายของดวงดาวหนึ่ง
ค่ะ
และต้องอธิบายตามความหมายของเรือนชะตา
ค่ะ
ครับ
นะความหมายของดวงดาวพระพฤหัสเป็นครูใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหม
ผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นคุณธรรมศีลธรรม
ค่ะ
ครับ
จริยธรรม นะฮะเรื่องของความรู้
ครับ
ค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นพอดาวสติสัมปชัญญะมันไปอยู่ในภพ
มรณะ
มรณะ ต้องระวังเรื่องสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ระวังเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์
ครับ
นะหรือท่านที่เคารพนับถือ
อืม ค่ะ
นะครับไปอยู่มรณะอาจจะเจ็บป่วย
ค่ะ
ครับ
นะครับสมองมันอาจจะคิดไม่ค่อยออก
ค่ะ
ใช่
นะฮะใช้วิชาก็ต้องเป็นไง
ระมัดระวังนิดนึงค่ะ
ครับ
ระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนราศีมังกรนะที่ นะฮะใช้วิชาชีพ
ค่ะเกี่ยวกับดาว
ใช่ครับ
นะฮะ
พฤหัส
เกี่ยวกับดาวพฤหัส
ค่ะ
พวกครูพวกหมอ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ อาจจะมีความผิดพลาดในการใช้
ค่ะ
วิชาการได้
ค่ะ
จ้ะ
นะฮะกาจะไป ศัลยกรรมให้เขาสวย
<laughs>
นะฮะอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน
ค่ะ
หรือทำให้ดูดีอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ต้องรอบคอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวก็อาจจะเกิดข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นโดยทั่วไป
ค่ะ
ครับ
นะครับ พระพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนที่สามคือสัจชะ
ค่ะ
ครับ
สัจชะคืออะไร
การติดต่อการเดินทาง
พี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด
เพื่อนฝูง
ค่ะ
ครับ
นะฮะ และดาวพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดไปอยู่มรณะ นะมันก็ทายได้นะคนใกล้ตัวเป็นไง อาจจะหนึ่งเดินทาง
สุขภาพ ครับ
ค่ะ
มรณะไง <laughs> ครับ
เดินทาง
พลัดพราก
<laughs> ค่ะ
ครับครับ
นะครับประการที่สอง
ใช่ค่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ
ต้องระวังเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ศาสตร์ช้ามีโอกาสที่จะมรณะ
<laughs>
นะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วย
ค่ะ
ครับ
นะครับเดินทางพลัดพรากอะไรต่างๆได้
ค่ะ
นะฮะ อาจารย์ทศมีอะไรจะเสริมอีก
ครับที่เมื่อ มันก็มองเชิงมุมสัมพันธ์ที่ภพที่10เนี่ยเสาไปถึงพฤหัส
ฮะ
มันก็ดีในเชิงการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงตัวเองอาจจะมีการปรับการโยกย้ายที่ดีแต่
ฮะ ฮะ ครับ ตายแล้วเกิด
ครับ แต่ส่วนเสา
ครับตายแล้วเกิดตายแล้วเปลี่ยนแปลง
นะ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นฮะให้มีการคล่องแคล่วว่องไวเกิดขึ้นด้วยสติปัญญาแต่ก็อย่า
<laughs> ครับ
ต้องระวังในเรื่องการไปพบหมอหาหมอเรื่องการทานยาผิดประเภทเหมือนกันนะครับเพราะดาวพฤหัสคือยานะฮะ
นะฮะ ครับพระมหาเป็นครูเป็นหมอเป็นยา
ครับ เป็นหมอครับ เป็นยา
นะหมอมันอยู่คู่กับยาใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ครับ นะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพการใช้ยาอะไรต่างๆด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะอ้าวมีดาวอีกตั้งหลายองค์ที่น่าจะพิจารณา
ค่ะ
นะครับ คนราศีมังกร
ค่ะ
นะตอนนี้มีดาวมฤตยูอยู่ในภพที่3
ค่ะ
นะฮะมฤตยูคืออะไร
มฤตยูถ้าตามความหมายหรือว่า
ครับ
ของดาวก็คือภัยอาเพศภัยมฤตยูนะคะแต่ว่าถ้าความหมายโดยรวมก็คือมันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ในทางที่ดีก็คือการปรับเปลี่ยนพัฒนา
ฮะ
สิ่งที่เอาสิ่งที่นำสมัยเทคโนโลยีนำสมัยก้าวหน้านะคะ
ครับ
มาใช้นะคะในการสมาคมหรือว่าการที่เราจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะการสมาคมอะไรเงี้ย มันยังหมายถึงว่าการต่างประเทศได้ด้วยทางไกลได้ด้วยหรือมฤตยูอาจจะเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนยากกับการหาเหตุหาผลนะคะอันนี้ก็ ถึงกับ ของมีความสัมพันธ์กับลัคนาด้วยนะคะ
ครับเมื่อชาวราศีมังกรนะฮะมีดาวมฤตยู
ค่ะ
ครับ
นะครับจรอยู่ตรงราศีมีน
ค่ะ
ครับ
นะเป็นภพที่3
ค่ะ
ภพที่3เนี่ยหมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
การเดินทาง
แล้วการเดินทาง
การเดินทางครับ
นะการ
ใกล้ๆนะคะ
ครับ
เจรจาติดต่อ
ค่ะ
เพื่อน
นะฮะเพราะนั้นพอมฤตยูเข้ามาอยู่เนี่ย จะพยากรณ์ยังไงคนมาดูหมอกับอาจารย์ทศเกิดเป็นชาวราศีมังกร
ครับ ก็ ช่วงนี้การติดต่อการเจรจาอะไรต่างๆก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนักรวมไปถึงคนใกล้ชิดก็ต้องระมัดระวังเรื่องความวุ่นวายนะฮะ
ฮะ
ญาติพี่น้อง แล้วมัตยูคือภัยอาเพศไงเวลาเดินทางก็ต้องระวังเรื่องการขับขี่รถยนต์ยวดยานพาหนะต่างๆในตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ มีดีมีเสีย
ครับ
ค่ะ
นะฮะมีเสียต้องระวัง
ค่ะ
ครับ
นะมฤตยูคือภัยอาเพศอย่างอาจารย์ทศว่านะ
ค่ะ
ครับ
ไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นอาเพศ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะมาอยู่เรือนศาสตร์ช้าอาเพศ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะระวังสุขภาพของพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะ นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็น่าจะมีจุดดีอยู่บ้างใช่ไหม
มีการเปลี่ยนแปลง
นะฮะมฤตยูมาอยู่ในภพที่3เนี่ย การเดินทางการติดต่อ นะการ ประสานงานเนี่ย
ค่ะ
นะครับมองถึงเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
ครับ
นะครับ อาจจะใช้เครื่
เครื่องมือที่ทันสมัย
องมือที่ทันสมัยเครื่องทุ่นแรงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ได้
นะฮะ
เทคโนโลยีใหม่
อาจารย์ทศเคยใช้เครื่องทุ่นแรงไหม
ครับ ก็มีโทรศัพท์นะ
ครับ
เริ่มแต่รุ่นที่1รุ่นที่2แล้วมาพัฒนารุ่นล่าสุดอะไร
ๆอืม
โน้ต 5 อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ้าวนะฮะ นะเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรอาจจะได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ๆเป็นได้นะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ได้อะ
นะฮะ ล้ำยุคล้ำสมัยนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะการที่พระมฤตยูมาอยู่ตรงราศีมีน
ค่ะ
นะครับ อ้าวถัดจากมฤตยู
ค่ะ
นะมาดูพระเกศนี่
ค่ะ
ครับ
เกศที่ผมพูดคือเกศสยาม
ค่ะ
นะตอนนี้เกศสยามอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ภพที่10 ค่ะภพ
ได้ 10
อยู่ตรงราศีตุล
กัมมะ ค่ะ
ครับ
อยู่ตรงราศีตุล
ราศีตุล
ค่ะ
ราศีตุลเป็นภพที่10จากราศีมังกร
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ภพที่10คืออะไร
ภพที่10คือกัมมะคือการงานคือตำแหน่งหน้าที่ค่ะ
นะฮะ
งานอดิเรกก็ได้นะคะ
นะฮะก็หมายถึงหน้าที่การงาน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับกิจกรรมที่ทำ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ การงานนะครับเมื่อมีพระเกศมาจรอยู่ตรงราศีนี้นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่1องศา
ค่ะ
นะฮะ20 ลิบดาแสดงว่าจวนจะย้ายแล้วเด้
ค่ะ
ใช่ครับ
จะย้ายวันที่
นะฮะ
นะ
15
นะ1องศา52 ลิบดา นะครับพระเกศก็จะย้ายเพราะนั้นก่อนจะย้ายชิงทายซะก่อน
ครับ
<laughs> ค่ะ
นะอ้าวเป็นยังไงพระเกศอยู่ภพที่10เป็นยังไง
ที่ 10ในเรื่องของอะไรฮะกรรมะไงอาชีพการงานเนาะดาวเกตนี่มันเป็นดาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไงก็หมาย
ค่ะ
ครับ
ถึงว่าเจ้าตาก็อาจจะไปติดต่อเรื่องงานต่างประเทศนะแต่วันไปมรณะก็ต้องระมัดระวังอาจสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้ดังใจหวังก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
อาจารย์แอนนาว่ายังไง
ค่ะก็บอกว่าเกตอยู่ตรงไหนวุ่นวายอยู่ตรงนั้นนะคะ
ครับ
เกตอยู่ในภพที่งานนะคะเรื่องงานก็จะมีปัญหามีความวุ่นวายนะคะ
นะ
แล้วก็เจ้าเรือน ของงานก็ยังอยู่ในภพมรณะด้วยมรณะคือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ได้คือการเดินทางไกลก็ได้
ครับ
มีความวุ่นวายเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้เรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรท่านก็ต้องระวังเรื่องงานนิดนึง ความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของงาน ความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางตรงนี้นะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้ดีกว่านะคะ
พระเกศนะฮะเกศเนี่ยเกตุ
ค่ะเขต
ครับ
นะฮะ
สยาม
เกศสยาม
ค่ะ
นะฮะเป็นดาววิญญาณธาตุ
ค่ะ
พระเกศเนี่ยสร้างตัวเองขึ้นมาเนี่ย จากความทุรนทุราย
ค่ะ
นะฮะเพราะหลังจากราหูถูกตัดออกเป็นสองท่อนเนี่ย
ท่อนค่ะ
ครับ
นะฮะท่อนบนก็เหาะหนีไป
ค่ะ
ทิ้งท่อนล่าง
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็บอกว่า พระเกศเนี่ย นะครับ สร้างขึ้นมา บนความทรมานเนี่ย
ครับ
ค่ะ
วุ่นวายเพราะนั้นพระเกศไปอยู่ตรงไหนเป็นไง
วุ่นวายตรงนั้นนะคะ
วุ่นวาย
วุ่นวายตรงนั้นนะตอนนี้มาอยู่ในเรือนกรรมะ
วุ่นวายตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
ก็มีความวุ่นวายมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นใน
วุ่นวาย
ที่ทำงานก็ได้
งาน ค่ะ
ครับ
หรือในตำแหน่งหน้าที่การงานของคนราศีมังกร
ค่ะ ค่ะ
คนราศีมังกรอาจจะต้องเดินทางก็ได้นะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะเดินทางเพราะตำแหน่งหน้าที่การงาน
อาทิ ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ ถูกไปโน่นไปนี่
ค่ะ
นะครับต้องเดินทางไปติดต่อเรื่องงาน
ค่ะ
ครับ
นะสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องงาน
ค่ะ
นะฮะ หนึ่งเดินทาง
ค่ะ
สอง นะฮะ สอง นะครับ
ก็เดินทาง
เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
เปลี่ยนแปลง ใช่ค่ะ
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องงานนะถ้าเดินทางแล้วเป็นยังไง
เดินทางแล้วสำเร็จนะคะ อันนี้ก็แต่ว่าต้องมีความวุ่นวายก่อน
นะฮะ พระเกศมันวุ่นวายปกติไปไหนมักจะหลงอ่ะ
ใช่
นะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปทำงานบางทียังหลงเลย
ครับ
นะฮะ นะครับหลงทางยังหาเจอ แต่หลงเธอเป็นไงอาจารย์ทอด
หาไม่เจอ
หลงเธอก็หมดทาง <laughs> ครับ นะ และการงานเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับคนต่างชาติเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคนต่างถิ่นต่างแดนคนแปลกๆไง
เดินตาม
ค่ะ
ครับ
ในลักษณะของ พระเกศ
ค่ะ
นะฮะ นะครับ พระเกศเนี่ยจะย้ายราศีแล้ว
ค่ะ วันที่15ค่ะ
นะฮะวันนี้วันที่11
ค่ะอีก 4 วัน
เหลืออีก 4 วัน
ค่ะ
นะฮะ พระเกศก็จะย้ายราศีจากราศี
ราศีตุลไปราศีกัน
ต้น
ไปราศีกัน
ค่ะ ค่ะ
นะไปราศีกันเนี่ยไปเจอดาวตรงราศีกันหลายองค์เลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะเจอราหูเจอพุธเจอใคร
เจออาทิตย์นะคะ
เจอพระอาทิตย์
อาทิตย์
ค่ะ
นะก็สวนกับดาว 2-3 องค์
ค่ะ
ครับ
นะฮะ พระเกศเข้าภพสุภะตรงราศีกัน
ค่ะ
นะฮะ จะเป็นยังไง
ค่ะเราก็บอกเกตอยู่ตรงไหนวุ่นวายตรงนั้น พอเข้าสุภะก็สุภะก็วุ่นวาย การดำเนินชีวิตการ ชีวิตครอบครัวภายในบ้านเนี้ยมันก็จะมีความวุ่นวาย มากขึ้นนะคะ
อ่า
แล้วก็จะต้องมีการดูแลปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพระราหูก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็พระพุธก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่า
ครับ
ครับ
แล้วก็ดาวพระอาทิตย์ก็จะมีดาวบาปเคราะห์เนี่ยมากนิดนึงเพราะฉะนั้นความร้อนอกร้อนใจการดำเนินชีวิตนะคะการ เหตุการณ์ภายในบ้านนะคะเรื่องของความสำเร็จนี่ก็ต้อง ก็เรื่องคือมันต้องมีอุปสรรคปัญหานะคะก็ต้อง
ฮะ ครับ
ใช้ความอดทนกันนิดนึง
เนื่องจากพระเกศเป็นวิญญาณธาตุ
ค่ะ
ครับ
นะฮะตะกี้เราบอกว่าไปตรงไหนตรงนั้นวุ่นวาย
ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้ พื้นที่ที่พระเกศโคจรผ่านเนี่ยถ้ามองในทางที่ดีเป็นไง ทำให้มีชีวิตชีวา
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเพราะมันเป็นดาววิญญาณไง
ค่ะ
ครับ
เนี่ย ตอนแรกก็อยู่บ้านก็อาจจะเซ็งๆนะฮะตอนนี้พระเกศเข้าไป
ไปอยู่วัด
ครับ
นะครับก็มีอะไรใหม่ๆแปลกๆ
ครับ
แต่พระเกศยังเหมือนความเชื่อได้นะคะพบสุภาเนี่ยค่ะความเชื่อศาสนาค่ะอาจารย์
นะ เกิดขึ้น นะฮะ นะฮะเพราะนั้นพอพระเกศเข้ามาตรงราศีกัน
ค่ะ
นะครับ พระเกศไปตรงไหนเร่งปฏิกิริยาใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
นะแสดงว่าพอเข้าไปราศีกันเป็นไง เร่งปฏิกิริยา
เร่ง
ปริยา
ของพระอาทิตย์เร่งปฏิกิริยาของพระพุธ
กิริยาค่ะ พระ
พุธครับ
และราหูไง
ใช่
ครับ
นะอาจารย์มีอะไรจะ
ก็มี
พูดต่อ
ลัคนาตรงนี้ก็อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศอาจารย์นะราหูอยู่ร่วมกับดาวเกตเนี่ย
อื
ในเรือนสุภะ
ม
ในเรือนสุภาก็อาจจะไปต่างประเทศนะครับ
ครับ อาจารย์แอนนา
ค่ะก็พระเกศตรงนี้ก็ พระเกศเป็นดาววิญญาณธาตุอย่างที่ท่านอาจารย์พิญโยว่านะคะพระเกศพอมาอยู่ภพสุภะสุภะคือความเชื่อคือศาสนาพอว่าตรงนี้ก็หมายถึงว่ามีความเชื่อในเรื่องของศาสนามีความที่ อยากจะสวดมนต์ไหว้พระอยากจะเดินทางไปทำบุญอย่างนี้ต้องได้นะในเรื่องของวิญญาณธาตุในเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะก็ยึดถือตรงนี้ไว้ได้นะคะ
ครับ
ครับก็จะได้เรียนรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องของปรัชญา
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งปรัชญาชีวิต
ค่ะ
การครอง เรือน
ค่ะ
การครองใจ
ค่ะ
นะครับ ก็จะมีวิถีชีวิตที่แปลกนะฮะ
ค่ะ
เกตไปเกิดกุมราหูแล้วก็เล็งพระมฤตยู
ค่ะ
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ พวกเราสามคน
ค่ะ
นะเป็นกำลังใจให้คนราศีมังกร
มังกรครับ
ค่ะ
นะราศีมังกรมีอะไรดีๆ
ค่ะ
ครับ
นะและมีอะไรที่พึง
ต้องระมัดระวัง
ระมัดระวัง
ครับ
ค่ะ
นะฮะรอบคอบไว้เป็นดีที่สุดฮะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งรู้เขารู้เรา
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะอ้าวหมดเวลา
ค่ะ
อาจารย์แอนนา
ค่ะ
สุภัสสร สีงามอาจารย์ท
ค่ะ
ครับ
ศพลวงทองและผมพินโยพงษ์เจริญฮะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์ที่หน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ